ณเดชน์เล่าโมเมนต์วาเลนไทน์เฉลยมีแหวนแต่งงานซ่อนในดอกไม้ไหม ผ่านพ้นช่วงวาเลนไทน์มาแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่า แต่ละคู่รักนั้นในวงการบันเทิง สาดความหวานใส่กันแบบไม่ยั้ง และคู่ที่ถูกจับตามากที่สุดคงจะหนีไม่พ้น คู่ของพระนางซุปตาร์ณเดชน์ญาญ่า ที่ในปีนี้ทั้งคู่ชวนกันดินเนอร์ที่คอนโดแบบเรียบง่าย แต่อบอวลไปด้วยความรัก ทำแฟนคลับฟินตัวแทบแตก ล่าสุดวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ณเดชน์ได้ออกมาเผยโมเมนต์วันวาเลนไทน์ว่า มีเวลาว่างเตรียมตัวในครั้งนี้เยอะเลย ปีนี้เราไม่ได้บอกอะไร เขามาแค่บอกว่าเราจะทำอาหารให้กิน วันนั้นญาญ่าถ่ายงานเสร็จแล้ว และผมกำลังจะออกไปเอาดอกไม้ เราก็เจอกันพอดี น้องก็ถามเราว่าจะออกไปไหน ด้วยความที่เราโกหกไม่เก่ง ก็บอกไปว่าไปเอาดอกไม้และได้ออกไปด้วยกันเลย ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ในดอกไม้ ถ้ามีต้องเป็นอีกสถานที่หนึ่ง ผมก็เข้าใจผู้หญิงว่าระเบียงคอนโดก็คงไม่เหมาะกับการขอแต่งงานเท่าไหร่ เห็นแก่หน้าพ่อแม่เขาบ้าง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ